ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ มาเปิดประเด็นข่าวช่วงเช้ากันเลยครับกับทางด้านช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี เอฟซี ครับคว้าอดีตกองหน้าตัวเก่งกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งครับหลังเคยช่วยสโมสรลดตกชั้นอย่างหวุดหวิดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเลยฮะโดยที่หน้าทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซี ครับทีมอันดับ 14 ในศึกเดอะวอเตอร์ลีกปิดดีลคว้าตัวทางด้านเอดิสัน ไคออนกองหน้าชาวบราซิเลียนจากทางด้านเมืองกาญยูไนเต็ดกลับมาร่วมทัพอีกครั้งในช่วงเลกที่ 2 ครับโดยเหลือเพียงแค่รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นแหละฮะในกองหน้าวัย 31 ปีครับเพิ่งย้ายจากทางด้านช้างศึกยุทธหัตถีไปอยู่กับเมืองกาญยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ครับแต่จากการที่สโมสรประสบปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงินครับทำให้ทางด้านเอดิสัน ไคออนตัดสินใจแยกทางกับทีมและกลับมาอยู่กับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซี อีกครั้งแหละครับและสำหรับทางด้านเอดิสัน ไคออนครับถือเป็นอดีตกองหน้าขวัญใจของทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซี หลังมีส่วนสำคัญช่วยทีมรอดพ้นการตกชั้นอย่างหวุดหวิดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับจากผลงานยิงไป 8 ประตู 1 แอสซิสต์จาก 14 นัดในช่วงเลกที่ 2 นะฮะโดยนอกจากเคยอยู่กับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซี เลยครับทางด้านเอดิสัน ไคออนยังมีประสบการณ์ค้าแข้งในไทยลีกอีกหลายทีมเริ่มจากทางด้าน PT ประจวบ FC ชลบุรี FC และเมืองกาญยูไนเต็ดในศึกไทยลีก 2 เป็นทีมล่าสุดเลยครับในขณะที่สถานการณ์ปัจจุบันของสุพรรณบุรี เอฟซี ครับมีแต้มห่างจากโซนปลอดภัยเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นก่อนบุกไปเยือนเชียงใหม่ยูไนเต็ดในนัดแรกของเลกที่ 2 วันที่ 8 มกราคมนี้แหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปยังอยู่กับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซี ช้างศึกยุทธหัตถีครับจ่อเปิดตัวในรับคนใหม่เข้ามาช่วยเสริมในแนวรับหน่อยฮะโดยชื่อหนาสุพรรณบุรี เอฟซี ครับเตรียมที่จะคว้าตัวทางด้านศฤงคาร พรหมสุภะกองหลังที่เพิ่งแยกทางกับทางเมืองทองยูไนเต็ดไปเมื่อไม่นานมานี้เข้ามาร่วมทีมนะฮะโดยชื่อหนาทัพช้างศึกยุทธหัตถีครับจำเป็นต้องหาประกันหลังคนใหม่เข้าไปช่วยทีมหลังจากที่ทางด้านอดีตแนวรับตัวเก่งอย่างทางด้านสุพรรณทองส่งได้เปิดตัวกับสโมสรใหม่อย่างทางด้านทรูแบงคอกยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการไปก่อนหน้านี้เลยครับโดยสำหรับทางด้านศฤงคาร พรหมสุภะนั้นครับได้ย้ายร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2018 และมีดีกรีกัปตันทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในปัจจุบันนั้นครับเจ้าตัวมีความกระหายที่จะลงสนามเป็นอย่างมากหลังในฤดูกาลนี้ครับได้ลงเล่นให้กับกิเลนผยองไปเพียงแค่1นัดเท่านั้นเองแหละครับสำหรับทางด้านศฤงคาร พรหมสุภะแหละฮะ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับนายด่านทีมชาติฟิลิปปินส์ครับตั้งเป้าหมายอยู่ค้าแข้งในเมืองไทยต่อไปหลังย้ายมาร่วมทัพราชันมังกรแล้วยังไม่มีโอกาสโชว์เซฟและเผยครับมีทีมไทยลีกลุกที่จะคืบหน้าเตรียมดึงตัวเข้ามาเฝ้าเสาในช่วงเลกที่ 2 นี้อีกด้วยแหละครับ โดยชื่อนาดแหล่งข่าววงในครับได้เปิดเผยกับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับว่าทางด้านแบรนด์ ชิปมันน์นายด่านลูกครึ่งฟิลิปปินส์เยอรมันของทางด้านราชบุรีมิตรผล FC ยังต้องการอยู่ในเมืองไทยต่อไปหลังย้ายจากทางด้านโลเวอาเรนมาอยู่กับทางด้านราชมังกรในฤดูกาลนี้ครับแต่ยังไม่มีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องเนื่องจากทางด้านกำพลมือหนึ่งของทีมโชว์ฟอร์มเซฟอุตลุดอย่างต่อเนื่องอีกทั้งครับเจ้าตัวประสบปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยอีกด้วยเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงลีกที่ 2 ของศึกลิเวอร์ลีก 2021 ครับอดีตเด็กปั้นของทางด้านชาลเก้ 04 มีโอกาสสูงที่จะอยู่ในเมืองไทยต่อไปครับโดยมีทีมร่วมลีกที่กำลังต้องการเสริมทัพตำแหน่งผู้รักษาประตูและกำลังเจรจาเพื่อดึงตัวไปร่วมทีมอีกด้วยเลยครับโดยสโมสรแห่งนี้ครับต้องการผู้รักษาประตูที่พร้อมแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงทันทีครับและมีเป้าหมายที่จะเล็งไว้ทั้งนายด่านชาวไทยและมือเก่าวัย 27 ปีรายนี้ครับซึ่งหลังจบรายการซูซูกิครับน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไป Official เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ครับเริ่มขยับเสริมทัพเช่นกันล่าสุดคว้ากองหลังชาวอังกฤษเข้ามาเสริมทัพในช่วงเลกที่ 2 อย่างเป็นทางการเลยครับโดยชื่อหน้าทางด้านนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ครับบรรลุข้อตกลงคว้าตัวทางด้านชาลีครับกองหลังชาวอังกฤษเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในการแข่งขันลีกที่ 2 ของฤดูกาล 2021 พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกันเลยครับโดยชินาดประการหลังเจ้าของส่วนสูง 188 เซนติเมตรวัย 31 ปีครับเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับทางด้านบริสตอลโรเวอร์ในช่วงปี 2007 ถึง 2012 แต่ลงสนามเพียงแค่ 3 นัดครับเพราะถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับหลายสโมสรก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางด้านโดเช่เตอร์ทาวน์ในปี 2012 ถึง 2013 ชัตตันยูไนเต็ดปี 2013 ถึง 2015 โฟเลสกรีนโรเวอร์ปี 2015 จนถึงปี 2017 บาเนตปี 2017 ถึงปี 2018 และทางด้านไซตันยูไนเต็ดรอบที่ 2 ในปี 2018 แหละครับและในขณะที่ล่าสุดครับเจ้าตัวได้ย้ายข้ามน้ำข้ามทะเลมาค้าแข้งในทวีปเอเชียกับทางด้านบรูไน DPMM ทีมในลีกของทางด้านบรูไนในปี 2020 ลงเล่นไป 29 นัดยิงไป 11 ประตู ก่อนจะย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทางด้านสวรรค์แคทผู้ศึกเล็กที่ 2 ของฤดูกาล 2021 ที่มีโปรแกรมการแข่งขันทั้งไทยลีก FA คัพ ลีกคัพ โดยจะสวมเสื้อหมายเลข 23 ให้กับทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซี เลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับออกมายืนยันอีกครั้งจากทางสโมสรครับเมื่อ Official เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทางด้านพญาไก่ชนประกาศคว้าตัวดาวซัลโวไทยลีกปี 2020 เข้ามาเป็นอาวุธใหม่อย่างเป็นทางการในช่วงเลกที่ 2 นี้แหละฮะโดยที่หนาดหนองบัว พิชญ เอฟซีครับทีมในศึกลิเวอร์ลีกประกาศคว้าตัวบาร์รอส ทาร์เดลี่กองหน้าชาวบราซิลจากทางด้านสุวรรณ FC ทีมในศึกเคลีกเกาหลีใต้มาร่วมทัพในช่วงเลกที่ 2 อย่างเป็นทางการในฐานะนักเตะใหม่รายแรกเลยครับโดยชินานกองหน้าวัย 31 ปีครับเพิ่งย้ายจากสมุทรปราการซิตี้ไปอยู่กับสุวรรณ FC เมื่อช่วงเลกที่ 2 ของศึกเคลีกในฤดูกาลที่เพิ่งจบลงครับแต่มีโอกาสลงเล่นเพียงแค่6นัดเท่านั้นและยิงไป1ประตูทำให้ทางด้านบาร์รอส ทาร์เดลี่ต้องมองหาทางเลือกใหม่กระทั่งล่าสุดตัดสินใจย้ายกลับมาค้าแข้งที่เมืองไทยอีกครั้งกับทางด้านหนองบัวพิชญ เอฟซี แทนที่โควต้าต่างชาติของทางด้านลีดอนเควตที่เจ็บยาวไปเลยครับและโดยสำหรับบาร์รอส ทาร์เดลี่ครับเป็นเจ้าของตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดลิเวอร์ไทยลีกเมื่อฤดูกาล 2020 ด้วยผลงาน 25 ประตูกับสมุทรปราการซิตี้นอกจากนี้ครับยังเคยอยู่กับทั้งทางด้านสมุทรสงครามกระบี่ FC ตราด FC และทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเช้าวันนี้ครับมากันที่โค้ชเฮงกันหน่อยครับเชื่อว่าสโมสรในประเทศไทยจะได้ประโยชน์อย่างมากในการจ้างโค้ชชั้นนำจากญี่ปุ่นมาบริหารจัดการทีมที่มีความเป็นมืออาชีพสูงและจะช่วยพัฒนาบอลไทยได้ในหลายมิติเลยครับและทั้งนี้ครับหลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แต่งตั้งมาซาทาราอิชิอดีตกุนซือสมุทรปราการซิตี้ขึ้นหลังตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่แทนที่ของทางด้านอเล็กซานเดร์กามากุนซือชาวบราซิลครับในขณะที่สมุทรปราการซิตี้เองก็กำลังจะ import ทางด้านโยชิดะกุนซือมากประสบการณ์วัย 61 ปีเข้ามาคุมบังเหียนทีมโดยพร้อมพาดีกรีระดับผอ.อะคาเดมี่ของทางด้านอุระวะเรดไดมอนด์รวมถึงเคยเป็นเฮดโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นชุดเยาวชนมาแล้วอีกด้วยแหละครับโดยที่หน้าทางด้านโค้ชเฮงวิทยา เลาหกุลครับประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคของสโมสรชลบุรี FC ครับซึ่งคลุกคลีกับฟุตบอลแดนซามูไรทั้งในฐานะนักเตะและโค้ชมาอย่างยาวนานได้เปิดเผยกับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งว่าแนวทางนี้ถือว่าน่าสนใจอย่างมากครับเพราะหากได้โค้ชที่มีฝีมือและประสบการณ์เป็นที่ยอมรับจากญี่ปุ่นเข้ามาทำงานกับสโมสรในเมืองไทยสิ่งที่จะเห็นได้แน่นอนคือความเป็นมืออาชีพและการทำงานอย่างมีระบบแบบแผนแหละฮะโดยที่ทั้งนี้ครับทางด้านโค้ชเองครับเชื่อว่าการที่สมุทรปราการซิตี้เลือกใช้โค้ชชาวญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องเพราะได้เห็นการทำงานของทางด้านมาซาดาอิชินั้นมีคุณภาพมากเพียงใดและนั่นคือเหตุผลที่อยากใช้บริการโค้ชชาวญี่ปุ่นอีกครั้งแหละครับและนอกจากนี้ครับทางด้านโค้ชเองครับก็ได้กล่าวต่ออีกว่านอกจากสโมสรจะเห็นการทำงานที่มีระบบระเบียบแผนเป็นมืออาชีพแล้วครับนักเตะที่ได้ร่วมงานก็จะมีการซับซึมเรื่องระบบวินัยและวิธีการทำงานแบบญี่ปุ่นโดยเฉพาะผู้เล่นเยาวชนที่จะมีโอกาสดีในการพัฒนาสู่การเป็นนักเตะอาชีพของตนให้ดียิ่งขึ้นไปอีกด้วยแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ